สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการป้องป่วยพวกผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย เราส่งผ่านทีวีดาวเทียม สิบสาม สยามไทย จันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง รอบทบทวนตีห้าถึงหกโมงเช้าของจันทร์อังคารพุธพฤหัส เชิญชมนะครับ รายการป้องป่วย รายการที่ สิบสาม สยามไทยทำเพื่อ พวกเรา อย่าให้เจ็บป่วย เจ็บป่วยแพงครับสมัยนี้นะ อ่ะ ตอนนี้เราก็ต้องมาพูดเรื่องโควิดละอย่าไปประมาท ตอนนี้อเมริกานะครับ วันหนึ่งเนี่ย สองแสนห้าหมื่น คน ที่ติดเชื้อโควิด แล้วจำนวนผู้เสียชีวิต เรียกว่าไม่มีที่ฝังศพนะครับ ต้องใส่ไว้ในรถ ห้องเย็นนะ แล้วก็ผมยังสงสัยแล้วรถห้องเย็นจะยังไง เพราะว่ามีรถ ห้องเย็นที่มี มีที่บรรทุกใส่ที่ศพอยู่ข้างในอะครับ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ยังไม่รู้จะไปฝังไว้ที่ไหนเลย ก็ให้รู้ว่ามันร้ายแรง จากประเทศที่อ้างว่าเขากำลังอ้างว่าเขาสามารถทำ วัคซีนขายใครๆ ผมให้ข้อสังเกตอย่างนึง วัคซีนนี้ไปเริ่มใช้ในอังกฤษไม่เริ่มในอเมริกาแฮะ นะครับ ก็ให้ให้ดูเหอะ ว่ามันคงมีอะไร พิสดารอยู่แหละนะครับ ก็ให้ก็ให้รู้อีกว่าหกเดือนจากนี้ไปนะ วัคซีนยังไม่ทำประสิทธิภาพอะไรของมันเท่าไหร่หรอก ดอกเตอร์พาวซี่ที่ ดอกเตอร์ทรัมป์ไม่ใช่ดอกเตอร์ทรัมป์ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ไม่ใช้ แต่ว่าไบเดนเขาจะใช้นะครับ วันนี้เขาบอกว่า ผลจากการ ที่มีจัดงานบ่อยๆ แล้วก็ไม่มี การ เว้นระยะห่างไว้ เขาเรียก social distancing ภาษาอังกฤษเขาว่านะครับ แล้วก็ไม่มีการล็อกดาวน์ คือไม่มีการอยู่บ้าน อย่างเงี้ยเขาบอกหลังจากจัดงานใหญ่ไว้ระหว่าง เจ็ดถึงสิบสี่ วัน จะพบว่ามีคน ติดเชื้อโควิด เพิ่มขึ้นเท่าตัวก็น่าจะจริงนะครับ จาก สองพัน สี่พัน แปดพัน ตอนนี้ สองแสนห้าหมื่น คนต่อวัน ก็ปัญหาก็คือว่าโรงพยาบาลมีแต่หมอไม่มี คือเขาทำแบบอเมริกา เขาทำแบบจีนเหมือนกันนะครับ เขาไปใช้โรงยิม โรงสเก็ตน้ำแข็ง ทำเป็น ที่รักษาคน ทำเป็นแบบเต็นท์กระโจมเนี่ยครับ แต่เขาไม่มีคน คือหมอหมดอะ ไม่รู้รักษายังไงก็นะ ที่ปากีสถานก็มีเรื่อง ขาดแคลนออกซิเจน พวกที่เจ็บหนักป่วยไม่มีออกซิเจนตายคืนเดียวแปดเมื่อคืนนี้ตายแปดคน จากการขาดออกซิเจน แล้วเราดูนะ ในในเกาหลีใต้และญี่ปุ่น ต้องใช้กำลังทหารแล้วครับ เขาฉลาดพูด คือ ไอ้อย่างเงี้ยเรียกว่าการประกาศกฎอัยการศึกนั่นแหละ คือเอาทหารมาดูแลประชาชนที่ไม่ใส่หน้ากากไม่อะไรต่ออะไร เขาก็บอกว่า เอาทหารมาช่วยเพราะว่า ตำรวจไม่พอแล้ว ของทางญี่ปุ่นเขาพูดเพราะกว่าเขาบอกว่าใช้พยาบาล ทหารมาช่วย พยาบาลธรรมดาแต่ว่าตอนออกมาไม่ใช่พยาบาลออกมาอย่างเดียวครับทหารออกมาพรึบหมดดูแลคนไม่ใส่หน้ากากอะไรต่ออะไร นี่ขนาดประเทศญี่ปุ่นที่เราบอกว่ามีวินัยยอดเยี่ยม แต่ว่าพอมีคนตายเยอะๆเนี่ยครับ วินัยวินัยก็วินัยเหอะก็คนตายอะนะครับ แล้วทำยังไงก็ว่ากัน ว่ากันเป็นเรื่องๆนะครับตอนนี้ก็หมอทั้งหลายก็มาช่วยกันเขียนกันใหญ่เลยว่า ไอ้อธิบายต่างๆแล้ว คนอ่านแล้วก็ไม่รู้เรื่องนะครับ ตอนนี้หมอท่านหนึ่งท่านบอกว่า ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ คนไข้ไม่คนไข้หรอกปัญหาอยู่ที่ว่า คุณถ้าคุณเป็นโคโรนาไวรัส คุณจะทำยังไงที่ไม่ให้ติดเชื้อคนอื่น นะครับ แต่ตอนแรก คุณควรจะรู้ก่อนว่าคุณ เริ่ม ติดเชื้อโคโรนาไวรัสแล้วนะครับ อย่างนี้ครับ หนึ่งรู้สึกคันคอ คันคอ สองคอแห้ง พอคอแห้งแล้วก็มีไอแห้งๆเริ่มรู้สึกมีตัวร้อนเผาๆไม่ต้องวัดอุณหภูมิแล้ว เริ่มตัวร้อนเผาๆหายใจถี่ หายใจถี่นี่ภาษาไทยเรียกว่าหอบ <laughs> นะครับ จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส นะครับ ทีนี้ก็ดูง่ายๆเลยนิ้วเท้านิ้วมือ ดวงนิ้วเท้าเนี่ยครับเริ่มมีสีเขียวคล้ำๆหรือถ้าเยอะขึ้นเป็นสีดำ อาการนี้ไปโรงพยาบาลได้เลยนะ ไปโรงพยาบาลได้เลย แต่ในอเมริกาอย่างนี้ไปเขายังไม่รับนะ เขาก็เลยบอกว่า ระหว่างที่เขาบอกเขายังไม่รับทำยังไง ก็น้ำอุ่นครับ น้ำอุ่นบีบมะนาวของเขาคือเลมอน แต่น้ำอุ่นบีบเลมอน กินไปก่อน นะกินไปก่อน ก็จะช่วย ช่วยตัวเราและป้องกันไม่ให้เรา เอาโรคโคโรนาไวรัสไปติดคนอื่น ทวนใหม่นะ สงสัยว่าอาจจะเป็นโคโรนาไวรัสแล้ว ก็มีคันคอ คอแห้ง ไอแห้งแห้ง มีรู้สึกตัวร้อนเผาๆเป็นไข้อะไรครับ หายใจหอบ หรือหายใจถี่ๆ จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส มองไปที่ปลายเท้า หัวแม่เท้าเริ่มมีสีเขียวคล้ำหรือสีดำ เบื้องต้นช่วยเหลือตัวเองก่อน ก็ใช้น้ำอุ่นบีบมะนาว ไม่ต้องสนใจว่า อุณหภูมิของ น้ำอุ่นจะทำลายวิตามินซี ไม่ไม่ไม่ต้องไปสนใจแล้วครับ เอาเอาตรงเนี้ย เอาจาก ความเป็นกรดซิตริกของมะนาวนะครับ ช่วยเหลือตัวเองก่อนนะ อ่ะ ก็มามาว่าอย่างนี้ครับ มามาว่าตรงว่า <coughs> พอเราเริ่มเป็นเนี่ยครับ เราก็ต้องดูนะ ไอ้ ใส่หน้ากากปิดรูจมูกด้วยนะครับ เออพวกใส่หน้ากากปิดรูจมูกคืออย่างนี้ เพราะว่ามีคนไข้ ที่เป็นโคโรนาไวรัส นั่งอยู่ในลำเดียวกับ คนที่เป็นติดเชื้อไวรัส โคโรนา เพราะว่าเธอนั่งห่างจาก คนเป็นเนี่ย หนึ่งสองห้าแถว ห้าแถว และและ ก็ไม่ได้สัมผัสกับคนเป็นเลยนะครับแต่ว่าใน ใน ซี ซี ที วี อ่ะของเครื่องบินครับเพราะว่า เธอโชคไม่ดีครับ เธอเข้าห้องน้ำ ต่อจากคนที่ติดเชื้อก็คือ คนติดเชื้อเข้าห้องน้ำแล้วก็ออกมาแล้วแล้วเธอเข้าไปแทน เข้าไปเลยก็น่าจะติดช่วงช่วงนี้แหละ นะครับ ก็เอาก็เป็นว่า เธอมาจากยังไงเธอก็ติดโคโรนาไวรัส แต่มีข้อที่เห็นอย่างชัดเจนก็คือหน้ากากที่เธอใส่ เธอให้การว่าเธอใส่หน้ากากตลอดเวลาที่นั่งเครื่องบิน เธอใส่จริงๆครับ หน้ากากเธอดึงปิดแต่ปากไม่ได้ปิดจมูก ตกลงก็เหมือนไม่ได้ใส่ หมอก็เลยบอกว่าใส่หน้ากากต้องปิดจมูกด้วยนะ ถ้ามีปิดจมูกไม่มีประโยชน์นะ ต้องมีต้องไม่มีประโยชน์แล้วก็ ล้างมือบ่อยๆเพื่อจะไม่ให้ไปแพร่เชื้อคนอื่นนะ ห่างจากคนอื่นสักสามไม้บรรทัดสามฟุต <laughs> ก็อย่างนี้ครับแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่า ถ้าสมมุติสมมุติ มีคนติดเชื้อไวรัส กับคนไม่ติด แล้วคนติดเชื้อไวรัสไอออกมาแล้วเราเขาไม่มีหน้ากากเราไม่มีหน้ากาก เรามีโอกาสติดเชื้อไวรัสโคโรนา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรามีใส่หน้ากาก แล้วคนเป็นไม่ได้ใส่ เรามีโอกาสติด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคนเป็น ติดเชื้อโคโรนาไวรัสใส่หน้ากาก แล้วเขาจามไอออกมาเราไม่ได้ใส่ <coughs> เรามีโอกาสติดเชื้อแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเขาใส่เราใส่ด้วยเนี่ย มีติดเชื้อน้อยมาก <coughs> แต่ถ้าอยู่ระยะระยะห่างกันเกินสามฟุต เราจะไม่ติดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตกลงหน้ากากสำคัญนะครับปิดจมูกด้วยนะครับ ก็ทีนี้ก็มาข้อแนะนำว่า ถ้าเราติดเชื้อ โคโรนาไวรัสแล้วทำยังไง เราต้องนึกก่อนนะครับ มันจะทำเจ้าโคโรนาไวรัสมันจะทำให้ทางเดินลมหายใจเราไม่สะดวก นะครับ ก็จะเกิดภาวะ หลอดลมอักเสบก็คือไอ นะ แล้วปล่อยไปไปไปก็จะเกิดอาการปอดบวม พวกเนี้ย ถ้าช่วงที่ของเขานะ ที่โรงพยาบาลเขายังไม่รับนะ เขาบอกว่า ต้องอาบแดด อาบแดดให้ดีเลยนะครับ เพื่อเพิ่มวิตามินดีให้ร่างกาย ตรงนี้ เราให้รับประทานวิตามินซีวันละ สองพัน มิลลิกรัม ก็คงจะเป็นหลังอาหารเช้าสักสิบห้านาทีแล้วหลังอาหารเที่ยงสักสิบห้านาที ขณะเดียวกันบำรุงปอด ด้วยวิตามิน เอ อี นะครับ น้ำมันตับปลานะไม่ใช่น้ำมันปลานะ พวกนี้ ก็จะช่วยได้ ทีนี้เขาก็บอกว่าอเมริกาเป็นเยอะก็สิ่งที่ต้องมีไว้ก็คือกระดาษ กระดาษทิชชู่เรานี่แหละครับยาแก้ไข้ ยาแก้ไอ นะครับ ก็น้ำผึ้งมะนาวเตรียมไว้หน่อยก็ดี ยาทาคอ ยายาทาแก้หวัดนั่นแหละครับ เราบอกให้ยี่ห้อก็ได้ของฝรั่งเขาใช้วิกวาวเพื่อรับ นะ ของเมืองไทยก็มีหลายยี่ห้อนะครับ ถ้าเป็นไปได้ นะไอ้เครื่องกรองอากาศใช้ก็ดี อาบน้ำอุ่น จากฝักบัวเนี่ยก็จะได้ ไอน้ำจากน้ำอุ่นเข้าไปทำให้ปอดมันไม่แห้ง ถ้าหากเคยเป็นโรค หอบหืด ให้ตรวจ ยาพ่น ยาพ่นแก้หอบหืด ไม่หมดอายุ ต้องไม่หมดอายุและ ควรมีสำรองไว้สักสองกระป๋องเพิ่ม นะครับ เพื่อมันหมดไงนะ อาหารการกินนะ ก็ซุปจะดีที่สุดนะครับซุปดีที่สุด ทำไว้อาจจะเป็นสต็อกไว้เยอะแต่ว่าใส่ตู้เย็นให้ดีนะครับจะใช้ก็มาอุ่น น้ำ น้ำสำคัญมากมากนะครับ น้ำเนี่ย ต้องคือต้องจิบประจำทั้งวันทั้งวันนะนะ ระหว่างที่มีไข้สูง ระหว่างมีไข้สูง ให้ยาพาพาราเซตามอลเท่านั้นนะครับ พวก แอสไพริน พวกไอบูโปรเฟนไม่ควรรับประทานนะ ช่วงเป็นก็พักผ่อนเยอะเข้าไว้ และ จะมีอาการพวกนี้อย่าออกจากบ้านเลยครับ เพราะเราอาจจะเอาโควิดไปติดคนอื่นได้ นะ ทีนี้ บางคนมีอาการอาจจะไม่มีอาการ คือติดเชื้อไวรัสแล้วแต่อาจจะไม่มีอาการ ฝรั่งเรียก asymptomatic เนี่ยครับ แล้วเป็นยังไง ก็ต้องระวังอย่าออกไปเพราะว่าเราจะเอาเชื้อไปติดเขา โดยเฉพาะถ้าหากคนสูงอายุเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวมาเนี่ยมาเยี่ยมเยือน ให้ห่างกันไว้สาม ไม้บรรทัดสามฟุต เขาออกจากบ้านไปก็ถูพื้นให้ดีเชียวนะ ก็ ถุงมือหน้ากากอนามัย ต้องใช้เพราะว่าเราจะไม่กระจายเชื้อของเราไป ให้คนอื่นรวมทั้งคนในบ้านด้วย กักตัวอยู่ในห้องนอนถ้าอยู่ตามลำพัง ก็ เวลาจะส่งของอะไรก็วางแค่หน้าห้องแล้วเราเปิดรับเอาของ รับเสร็จส่งออก ก็วางไว้หน้าห้องให้คนมาดูแล ปากปอกหมอนผ้าปูที่นอนก็คงจะต้องซักบ่อย ซักบ่อยนะครับ ห้องน้ำ ถ้าเราได้เข้าห้องน้ำ น้ำยาล้างห้องน้ำต้องใช้ทุกครั้งนะครับ ต้องใช้ทุกครั้งเพราะว่า พบว่า ทั้งปัสสาวะและอุจจาระของคนที่เป็นโคโรนาไวรัสนี่ มีเชื้ออยู่เยอะเลยแล้วอยู่นานด้วย นะครับ ก็ต้องใช้ทุกครั้งอะนะ ทีนี้ฝรั่งก็บอกว่าช่วงแรกๆอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปโรงพยาบาลหรอก เว้นไว้แต่หัว หายใจลำบากแล้วไข้สูงเกินสามสิบเก้าองศา จำไว้อย่างหนึ่ง โคโรนาไวรัส เป็นไวรัสที่ไม่มียารักษา อันนี้ดอกจันดอกจันดอกจันคนเขียน โกหก มียารักษาแต่มันแพง ประธานาธิบดีทรัมป์รักษาแค่ห้าวันออกมา เอาหน้ากากโยนทิ้งเป็นแบบอย่างให้ประชาชนอเมริกาไม่ใช้หน้ากากนี่ครับ จากวันละสองสองสองพันกลายเป็นสองแสนห้าวันนี้ไง นะ เอา เสร็จแล้ว ถ้าหากเราเป็นแล้วไม่มีอาการก็ อยู่บ้านพักผ่อนดื่มน้ำบ่อยๆก็ถ้าหากเอาแบบชมรมคนรักสุขภาพเจ็ดเก้าอเราก็คงใช้วิธี ทำน้ำ ที่เล่าให้ฟังว่า ต้มให้เดือดสิบห้านาทีใส่กระติกน้ำไว้แล้วก็ ดื่มทุกครึ่งชั่วโมงครั้งละเป๊กเดียวประมาณสิบห้าซีซีนะครับ ก็ดื่มทั้งวันนะ ไอ้ตรงเนี้ย ก็จะทำให้เรามีสุขภาพดีแล้วเผลอๆไม่เผลอๆล่ะ ออกกำลังกายพอเหมาะอาบแดดพอสมควร โคโรนาโคโรนาไวรัสก็อาจจะทำให้ ร่างกายเราจัดการเองหายได้โดยไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะนะ แต่ทีนี้ปัญหาคือว่า ถ้าอายุมาก ตามทฤษฎีภูมิต้านทานจะสู้กับไวรัสไม่ค่อยได้นะครับ ยิ่งเคยเป็นโรคเป็นไม่ใช่เคยเป็นที่เป็นถุงลมโป่งพอง เคยเป็นหอบหืดหรือเป็นมะเร็งปอด หรือกำลังได้รับยา รักษามะเร็งเนี่ยครับ ต้องบอกให้หมอนะว่าจะทำยังไงแล้วหมอก็จัดการให้แหละครับไม่ต้องจัดการเองนะ เด็กๆเนี่ย ตอนแรกเราเคยเชื่อว่าเด็กๆไม่ค่อยกลัวโคโรนาไวรัสหรอกครับไม่ต้องกลัวเป็นเองหายเองว่างั้นเถอะ แต่ตอนนี้ไม่จริง เด็กในอเมริกาตายมากนะครับ ทีนี้ เราก็รู้ ว่าอาหารพวกผัก จะดีที่สุด เพราะผักทำให้ ร่างกายเราเป็นด่างนิดๆนะครับ ร่างกายเราเป็นด่างนิดๆก็จะดีดีมากๆนะครับ ก็อ่ะ แต่อย่างไรก็ตามเอา แนะนำหน่อยน้ำมะนาว น้ำมะนาวใช้ได้ กระเทียมก็ไหวมะม่วงก็ได้ส้มเขียวหวานสับปะรด น้ำเก๊กฮวยดีนะครับใช้ได้เลยนะ อันเนี้ย เป็นวิธีที่จะ ช่วยเราช่วยชาติอย่างที่ คราวที่แล้วเราบอกไว้ ช่วยชาติก็โดยการไม่ออกไปแพร่เชื้อข้างนอก นะ ช่วยชาติโดยการไม่ไปออกออกไปแพร่เชื้อข้างนอกอันนี้สำคัญ ก็มา เราก็มาเล่าให้กันฟังอย่างนี้ล่ะ ช่วงนี้เรื่อง โคโรนาไวรัสต้องคุยกันหน่อยเพราะว่าที่มันกำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย มันมาจาก อย่าพวกอย่าไปอ้อมแอมเลยครับ มาจากผู้หญิงอาชีพพิเศษ ที่ไปประกอบอาชีพอยู่ที่ ท่าขี้เหล็ก ตรงข้ามกับแม่สอดของเราเนี่ยครับ ตอนเธอไปประกอบอาชีพเธอไม่ได้ผ่านด่านนะครับ เธอไปช่องทางพิเศษ แล้วเธอก็ไปไปมามานั่นแหละ แล้วเนื่องจากที่นั่นเป็นสถานบันเทิง เป็น เป็นซ่องขนาดยักษ์พูดจริงๆเลยนะครับ แล้วผู้ใช้บริการส่วนมากเป็นคนจีน ที่เข้ามาเที่ยวเล่นคาสิโน แล้วพวกนี้ครับ เขากลับประเทศเขาเป็นไงไม่รู้นะ แต่ว่าคนของเราที่ไปประกอบอาชีพอย่างนี้ครับ ติดไวรัสโคโรนาเยอะแยะ สำคัญตัวเองไม่รู้ว่าเป็นด้วยสิ เพราะอย่าลืมว่าอาชีพพวกนี้อายุรุ่นรุ่นประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สูงสุดที่เราเห็นคือ สามสิบ ก็ติดไวรัสช่วงนี้เราก็ไม่รู้ว่าตัวเองติด บางคนก็มีรายได้ดีขนาดออกมานั่งเครื่องบินเข้ากรุงเทพ เที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็น แต่ก็พอเป็นขึ้นมาก็เดือดร้อนกันเป็นแถวๆ คนหนึ่งอาจจะไปสัมผัสกับคนอีกเกือบสามร้อยคน แล้วพูดจริงๆแบบให้รู้บางคนยังมาประกอบอาชีพของตัวเองอีก คือบริการผู้คนไป พวกบริการผู้คนแน่นอน ก็คงหนาวหนาวร้อนร้อนนะแต่ว่าจะกล้าไปบอกใครยังไงไหม จะไปบอกญาติโกโหติกาไหม หรือจะไปตรวจโควิดไหม โดยบอกหมอตรงไปตรงมาว่าเกิดมีเพศสัมพันธ์กับพวกพิเศษสุดจาก <coughs> ท่าขี้เหล็ก <laughs> ท่า เออ ท่าขี้เหล็กถูกแล้วแหละ นะ จะไม่มีใครกล้าบอกไหม ถ้าไม่กล้าบอกอาการซ่อนพวกนี้มันก็จะมา เราก็มาถึงเป็นหนักๆ แล้วไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลก็เดือดร้อนไปหมดครับ อ่ะ พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ